สวัสดีครับ GO AND SEE วันนี้ได้มีโอกาส มาอีกครั้งหนึ่งที่เขาตาพรมนะครับ เพื่อที่จะมาดูภาพเขียนสีนะครับ โดยการอนุเคราะห์ของเพื่อนและก็ภรรยาเพื่อนนะครับ ที่เรียนสมัยเรียน มัธยมด้วยกันนะครับ ตอนนี้ก็เกษียณละ พันเอกสุเทพเพชรพินิจ กับวิภาวดี ภรรยาของเขานะครับ ตอนนี้กำลังเดินเข้าไปเพื่อที่จะไปดู ภาพเขียนสี ยุคโบราณนะครับ เดี๋ยวจะสวยงามขนาดไหนเดี๋ยวเราตามไปดูกันครับ และแล้ว GO AND SEE ก็พากันมาถึงตรงนี้ได้นะครับจนได้นะครับ โดยการชี้
เนี่ยซอกต้นไม้เนี่ย
เห็นแล้วครับ ฮะ คุณวิภาวดี นำมาเจอตรงนี้เลยพอดีนะครับ
โอบกอดวิญญาเจ้ามาจนใหญ่ รักไม่มีข้อแม้ ห่วงเจ้าดังดวงใจ
เรียกต้นไม้ขึ้นคู่สองต้นบนใช่ไหม
ดำน่ะเหรอ
เออถือทางขวามือนู่นอันนึงแล้วก็ต่อไปนั่นอันนึง
อ่าอ่าอ่า อ่าฮะ
ขึ้นไปบน
เออ
แล้วก็ด้วยความอนุเคราะห์ของพันเอกสุเทพเพชรพินิจนะครับ
แล้วก็
เพื่อนคนของแสนขันพามาดูนะครับ
โน่นตรงต้นไม้แห้งๆนั่นมีอีกจุดหนึ่งโน่น
เออเออในซอกนั่นนะ
โน่นเออในซอกนั่นแหละมีเท่านี้แหละ
อ่าฮะ อ๋อ
ทำไมเห็นในซอก
ทีนี้ไอ้สีแดงๆที่เขามาเขียนไว้เนี่ยมันสีชาติหรือสีอะไร
ไม่รู้เหมือน
อ่าฮะแล้วมันคงอยู่ได้นับเป็นพันๆปี
ใช่
นะฮะ
ก็ไม่ได้ใต้ตรงนี้ด้วยเนาะ
เออ
ทำอะไรนะตัวเองมันเหมือน เป็นตัวอะไร สัญลักษณ์กันเนาะ
ใช่
เขาก็ต้องไปรู้ว่าคนโบราณ จุดว่านี้ไปทางนี้ทางนี้ไปทางนี้
ที่ราชภัฏเข้ามาเข้าไปเนี่ยเข้าไป เอาสีทาไว้นั่นนะคณะสำรวจนั่นมันนู่น
หมายไว้เหรอ
จุดที่มันมาชนกันอยู่อย่างนี้
อืม เดี๋ยว เมื่อก่อนหมายถึงคนสมัยก่อนเนี่ยนะสมัยรุ่นพ่อรุ่นแม่เราเนี่ยนะ
อ่า
เขาหัวขาดแล้วเดินลัดมาก็ไปหมู่บ้าน
อ๋อ ไปหมู่บ้าน
หมู่บ้านทำดิน
ทำดิน
เป็นทางเดินเขา
อ๋อไปตรงไอ้
ทางเดินของคนโบราณ
ไปตรงไอ้โรงโม่เนี่ยนะ
ไม่ใช่ใช่
ไปนั่นเลย
อ๋อ
ล่างนะเป็น
อ๋อ
เลาะเลาะเลาะไปเลยเป็นเส้นทางเขาทางลัดไม่มีเส้นทาง
ครับ ครับ อืม
เป็นทางเขาเดิน
ก็เห็นในอำเภอคนก่อนๆช่วงก่อนสัก4-5 ปีที่แล้วเขาว่าจะทำให้บูมให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญเลยนะ อ่าฮะ เพราะมันหายากแล้วมันแสดงถึงความเป็นชุมชนอ่ะ
เนาะ
เนี่ยรอยน้ำเนี่ยเทพ
อืม
เห็นรอยน้ำเลยไอหินไหมที่มัน
อ๋อ
อืม
หินที่เป็นร่องร่องร่องเนี่ยรอยน้ำเซาะกัดเนี่ย
มันดูรู้ใช่ไหมอืม
เนี่ย รอยน้ำทั้งนั้นเลยเนี่ยมันเป็นละตกทานน้ำเก่าเนี่ย
เหรอ อ
เนี่ยรอืยน้ำเลยเนี่ย
ม อืม แสงน้ำมาตกอาจจะเป็นน้ำตกก็ได้เนาะ
อาจจะเป็นแหล่งน้ำเก่าแล้วทีนี้พื้นที่เมื่อก่อนมันจะเป็นที่ราบแล้วมันถูกดันตัวยกตัวขึ้นมาไงเป็นหมื่นปีล้านปีไง
อ่า มันก็เลยดุ้งขึ้นมา
ใช่ใช่เนี่ย
น้ำมันก็เปลี่ยนทีมัน
มันโขดน้ำอะเนาะโขดน้ำขึ้นมาสูง
น้ำก็เปลี่ยนสาย ใช่ใช่แล้วเห็นรอยชั้นของหินไหมน่ะใช่ไหมมันโค้งเห็นไหมมันโค้งอ่ะ
คลองตอนก็อยู่ฝั่งทางนู้นเรา
อ๋อคลองตอนเหรอ
คลองตอนมันก็ไปลง
แล้วทำไมถึงชื่อคลองตอน
ไม่รู้อะเขาเรียก
เวลาหน้าแล้ง
อืม
น้ำมันขาดช่วงมันก็เป็นตอน
เออเออ
ไป
ไปลงมันแก่งอะ
แล้วทีนี้
อืม
แล้วทีนี้ไอ้ถ้าตอนเฉยๆงั้นไม่เพาะก็เลยเพี้ยนเสียงหน่อยเพี้ยนรูปหน่อยตรอน
ตรอน <laughs>
อ่าฮะ
แสดงพี่จอก็เดินมาถึงนี่มันนั้นนะ
เลยไปนู่นอีก
แต่ไม่เห็นไอ้นี่
อยู่ครึ่งวัน
เอออันนี้ก็เนี่ยมาถึงก็เลาะไปนู่นเลยขึ้นไปสันเขานู่น
เนี่ยถ้า เนี่ยถ้าเปิดนี่ปุ๊บมันเราก็สังเกตนี่เอาไง
ก็ เปิดอย่างนี้แหละแต่ว่าไอ้ความ
ไอ้ต้นไม้สองต้นเนี่ย
อ่าฮะ
เนี่ย
เออ
จำไอ้ต้นไม้ต้นนี้ได้เลยเดินมาหาไอ้ต้นไม้ต้นเนี้ย พอไม่เห็นไอ้ต้นนี้ก็หันมองไง
อืม
อ้าวหันมองเจอเลย
อันนี้ถึงตรงนี้ก็ยืนอยู่นี่เลยไม่ไปไหนละ
อืม
ยืนรอเขาเลาะไปนู่นไปสันนู่นแล้วก็ไม่ละ
อืม
นี่ไง
เราอยู่ตรงนี้แหละมันต้องอยู่ตรงนี้แหละ
เขาวงไว้เนี่ยต้นไ
อืม
มันมาจิตเราต้องอยู่
เออเออ
ม้ต้นเนี้ยแต่เขายืนตรงนี้
ตรงเนี้ยมันมีอยู่ที่เนี้ย
อ่าฮะ
เราก็ยืนรออยู่ตรงนี้เลย
เออ
เนี่ย
ก็ดูเขาอยู่นี่แหละ
มันจะเป็นต้นไม้ต้นนี้ไง
อืม
ก็เห็นไปนานก็เลยต้องไลน์บอกว่าอยู่ไหนกลับมาได้แล้ว
อยู่ไหนก็จะไล่ดูนี่ไง
อืมอืม
เพราะว่าเรายืนตั้งนานแล้วเนาะเพราะว่าเราอยู่ตรงนี้ไง
ใช่ ไหนมันแข็งกว่าไงน้ำมันไหลวนมาไงไหลวนมาปุ๊บมันก็กัดไอ้ที่แข็งกว่าไอ้เล็กๆเล็กๆเออ
อ๋อมันก็เลยเลาะออกอย่างนี้ แล้วมันพังไปนู่นแล้วนะตัวเองนะหินมัน สามารถ
มันอาจจะแล้วมันอาจจะเป็นการดันตัวยกตัวขึ้นก็ได้
ไม่รู้มันหลุดไปได้ยังไงเนาะจริงๆมันต้องอยู่แถวเขานี่แหละ
อืม เออ
แล้วมันหลุดไปนู่นนะกิ้งไปนู่นไปนู่นไปนู่นเป็นบริวารไปเลย
ใช่ใช่
บริวารหินเลยนะ
อือฮึ
หินปูนนะเนี่ย
ว่าขวัญเอ้ยขวัญมาอย่าร้องไห้งอแงผีบ้านผีเรือนปกปักดูแลลูกแม่หลับให้สบาย แม่จิเอาเดือนต่างกายเอาลมไม้ต่างชายคาแม่ธรณีพระแม่คงคา